สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ครับจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ ของดีบ้านผมนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ วิธีการต่อนกเขาใหญ่นะครับ นกเขาใหญ่ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผม ก่อนอื่นเลยนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องพรบนะครับพรบ ป่าไม้และสัตว์ป่าพันธุ์พืชนะครับ เกี่ยวกับ <coughs> ว่านกเขาใหญ่เนี่ยมีพรบคุ้มครองไหมนะครับ สำหรับนกเขาใหญ่นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เป็นนกเขา ที่ไม่ได้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ สามารถนำมาเลี้ยงได้นะครับ หรือว่านำมา ทำประกอบอาหารได้นะครับ ส่วนนกเขาที่ เป็น สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ นกเขาที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะมี ในบ้านเราจะเป็นนกเขาทองนะครับ หรือว่านกเขาไฟที่ ภาษาทางการเรียกนะครับ แล้วก็จะอีกชนิดหนึ่งครับ นกเขาลายใหญ่ครับ นกเขาลายใหญ่จะเป็นนกเขาที่อยู่ตาม ตามป่าตามเขานะครับ ตอนนี้ก็คือตั้งแต่ผม เอ่อเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ เคยไปดูในเพจใน Google นะครับ ก็ไปก็จะไปเจอครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับนกเขาใหญ่นะครับ คล้ายนะครับ จะเป็นนกที่ตัวใหญ่กว่า แล้วก็ลายนี่ จะออกเป็นสีเทาจะไม่มีลวดลาย เอ่อเด่นลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นลายแบบลายทั้งตัวเหมือนนกกาเหว่าเลยครับ แล้วก็จะมีนกเขาลายเล็กครับ ก็จะคล้ายๆนกเขาชวาบ้านเรานะครับ นกเขาลายเล็ก ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ มีถิ่นอาศัยอยู่ ตามป่าตามเขาเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ค่อยพบนะครับ ในภาคอีสานหรือภาคไหนนะครับ ก็จะอยู่ตามหุบเขานะครับ ก็จะมาพูดถึงทีนี้วิธีการเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่ก็จะ อาหารของเขาก็จะมี เป็นอาหารเม็ดเม็ดหญ้านะครับ ก็เรียกอาหารนกเขาเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมีข้าวเปลือกครับ แล้วก็ ข้าวสารนะครับ แล้วก็จะมีหินปนทรายนะครับ ที่ใส่ไว้แล้วก็จะมีน้ำนะครับ นกเขาใหญ่ก็จะ กินประมาณนี้ครับผม ในส่วนที่บ้านผมนะครับ ก็จะเลี้ยงไว้ ตอนนี้มีอยู่หกตัวนะครับ เดี๋ยวจะแผนให้ดูครับผม ครับ แต่ละตัวก็มีชื่อทั้งหมดนะครับ ที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นจำนวนหลายปีแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเจ้าจตุจักรนะครับ อันนี้ไปซื้อมาจากจตุจักรนะครับ ในกรุงเทพครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเฉลยนะครับ เฉลยของนู่นครับ เจ้าเก่งนู่นครับ เป็นนกเขาที่ต่อได้นะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เป็นนกมีมงคลนะครับ อันนี้ครูอ่างห้าคำนะครับ ที่ต่อได้นะครับ ครูอ่างห้าคำแล้วก็ อันนั้นก็เป็นนกเฉลยเจ้าเก่งเหมือนกันครับ อันนี้เป็นนกหลิวตันครับเป็นนกมงคลเหมือนกันครับผม แต่เพิ่งได้มาครับยังไม่ค่อยขันดีเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้นี่ขันเก่งนะครับครูอ่างห้าคำนะครับคารม แล้วไปดู เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ครับเจ้าเก่งครับนกต่อตัวหลักของผมที่พาออกไปเที่ยวป่าบ่อยๆนะครับ ลักษณะของเจ้าเก่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับนกเขา อันนี้เรียกนกเขาใหญ่ครับ ลักษณะสวยงามครับ นี่ครับ นี่คือ นกเขาใหญ่นะครับ อันนี้นกเขาชวาครับนกเขาชวาตามหมู่บ้านก็จะเห็นนะครับอันนี้ไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับ ไม่สามารถเลี้ยงได้นะครับที่เรา พบเห็นตาม สายไฟนะครับ เป็นนกตัวสีแดงๆออกสีแดงๆครับเขาเรียกนกเขาไฟนะครับ นะครับความสวยงาม เพิ่งเอามาเลี้ยงนะครับ นี่นะครับของดีบ้านผมนะครับ นี่นะครับก็จะเอามาจดกันให้ชมนะครับว่านกที่มันคูกันนะครับ เขาเรียกว่านกมันคูกันนะครับ ครับตัวขวาเจ้าเก่งนะครับตัวซ้ายเป็นเจ้าจตุจักรนะครับดูปฏิกิริยาครับ แต่ยกปีกอย่างนี้ แถวบ้านเขาเรียกนะครับภาษานกเขาเขาเรียกว่าเทพพนมนะครับ ยกปีกนะครับสองข้างนะครับ นกคูกันนะครับเพื่อเพื่อ เอ่อเป็นการต่อสู้นะครับคารมกันนะครับ ถ้าเป็นนกป่ามันก็จะแสดงถึงถิ่นที่แบบว่า ที่นี่เป็นที่ของฉัน นะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับผมและนี่นะครับก็จะเป็น เสียงของนกเขานะครับนกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับอาหารอาหารที่เลี้ยงใช้เลี้ยงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นเม็ด เม็ดหญ้านะครับ มีน้ำนะครับ อันนั้นก็จะเป็นหินปนทรายนะครับอันนี้ก็จะเป็น เม็ดข้าวข้าวปลายนะครับ ข้าวปลายข้าวสารเรานี่นะครับ เสียงก็ที่ได้ยินไปนะครับผม อันนี้ยังเป็นนกใหม่ครับแต่ว่าเอาออกต่อก็ขันเหมือนกันนะครับครูอ่างห้าคำนะครับตัวนี้ เมื่อกี้โชว์เทพพนมด้วยนะครับยกปีกด้วยครับ นี่นะครับของดีบ้านผมแล้วจะ ตัดคลิปไปที่เดี๋ยวจะพาไป ดูวิธีการต่อนกเขานะครับ เป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม หลังจากที่ไม่ได้ต่อ ดูนะครับ นี่ออกไม้มากครับ กับเจ้าเก่งครับแม่กวนบุญ ติดตามลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มมีผลงานบ่ครับ ครับขึ้นต้นไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขันเลยนะครับเจ้าเก่งนี่ครับนี่เป็นเสียงนก ต่อนะครับประจำค่ายของผมครับเจ้าเก่งนะครับ ติดตามลุ้นกันครับว่าจะมีนกมาเข้าร่วมหรือจะมีผลงานให้ เอฟ ซี ได้รับชมหรือเปล่าครับติดตามครับผม ครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ นี่ครับที่วงกลมไว้นี่ครับ ด้านล่างของจอครับ ขึ้นมาแล้วครับผม นกป่าแถวนี้นะครับเสียงดีครับเสียงโตๆครับ เถียงกันอยู่นานครับผม ดูลักษณะของนกจะเข้ามาตีนะครับตีนกต่อนะครับ เพื่อที่จะขับไล่ มาแล้วครับเรียบร้อยครับผม เสร็จเจ้าเก่งจนได้ครับผม ครับผมสำหรับนกป่าตัวนี้ครับถือว่าใช้เวลาไปไม่นานนะครับ ประมาณชั่วโมงเศษๆครับผม ก็จัดผลงาน ให้ได้ ชมครับ นี่ครับวิธีการต่อนกเขาใหญ่ครับก็จะ ประมาณนี้ครับการเลือกไม้นะครับการเลือกกิ่งนะครับสำคัญนะครับ ในส่วนรายละเอียดนะครับจะทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับต่อไปนะครับ ในครั้งหน้านะครับครั้งนี้ต้องขออภัยที่ไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าครับ ที่เห็นให้เห็นภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับผม นะครับการต่อนกเขาใหญ่นะครับ การเลือกไหมเป็นสิ่งที่สำคัญครับผม นี่ครับก็จะมา ออกมาให้ดูนะครับความงามของนก นกเขาใหญ่นะครับลักษณะของนกป่านะครับนกธรรมชาตินะครับ เป็นชายป่านะครับตรงที่ผมไปต่อนะครับ นี่ครับ ลักษณะความงามครับของนกเขาใหญ่นะครับ ธรรมชาตินะครับ ยังถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ แถวบ้านผมมีค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แต่ว่า หาได้ยากครับ คือจะจับมันแต่ละครั้งนี่ต้องใช้เวลาแบบ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ ออก สี่ห้าวันได้ตัวหนึ่งอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ได้ทุกวันนะครับ แล้วแต่บางวันครับ
ครับผมและนี่นะครับของดีบ้านผมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะเลี้ยงนกเขาอยากจะมีนกมงคลไว้สวยๆไว้เลี้ยงที่บ้านนะครับเลี้ยงสวยงามก็ได้นะครับไม่ต้องเอาไปต่อก็ได้นะครับถ้าสนใจก็ เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้านะครับ สอง สี่ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สามนะครับ จ่าอาร์ตนะครับ และท้ายนี้ครับ <coughs> ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับและท่านอาจารย์วินัยแสงกล้านะครับที่ให้ความรู้นะครับ การพูดให้สำลิดผลนะและสุดท้ายนี้นะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ